อุ้ย ไปแล้ว
เบิ่งก่อนพี่น้อง เสียงฮ้องอึกทึก แล่นพี่น้องแล่น
ไปแล้ว โอ้ย กำลังสิเฮ็ดแฮงๆ โอ้ย
อ๋อ คันไขบ่เป็นแหละ หลบไป
โอ้ย
งูมันสิหนีแหละนี่ เขาเห็นช้างเห็นเสือ มึงบ่เห็นนำเขาดอกนั่นนี่
เห็นดอก
ในไส
มัน
มาแต่ไส
แล้วกูกำลังสิย่างลอดมานี่ กูหากะย่างมาฮอดนั่น นี่มันก็ควกควกอยู่นี่ โอ้ย ควก กูก็ได้ว่าหมาเนาะตอนแรก อันนี้หมาบ่เห็น ผัดเห็นด้วยด้วยกันดำกุมมุมเลย มันอยู่นี่ มันลอยไป ไปซะซะ เมือแล้วนาง ฮ้องตะปงมางูทำทานออกแน่นี่ อยู่ในกกดอกไม้นี่ เฮากำลังสิย่างอัน ลอดกกดอกไม้มาเปิดได้เลย เสียงควกควก เฮาก็ได้ว่าหมา แนมหาหมาก็บ่เห็น ผัดแนมไปทางหน้า ผัดว่าเลื่อยซะซะ ไฟผัดบ่มี ไคแต่มันบ่ครบหัว
มันไปแล้ว
เฮือนเทิงนี่แหละ ในเหง้ากล้วยนี่ ไปทางไหนล่ะสู
จักบ่เห็นเลย
เขาเด้อนะ งูมีพิษไปซะซะ
กะส่ำเฮาตอนนั้นแหละ มาแต่เบิ่งนางเฮือนเจ้าหั่นน่ะ เต้นขวม งูทำทานในซ่า อ้า อยู่ในไส
อีมาแม่
โอ้ย เออ บุ้ม
นั่นๆ มันขึ้นมากลางนั่นน่ะ
ฮะ ในไส
นั่นๆๆ เห็นบ่นั่น เห็นแต่หางนั่น ผู้หัวมันไปเจาะทางผู้
ก็เดี๋ยวมันมาทางบักอีซะดอก
นั่นๆๆ ผู้ โตอยู่ข้างใน ผู้ เห็นบ่ในแสงไฟเอื้อยนั่นๆ ติงอยู่หั่น นั่นๆ นั่นๆ นั่น ติงอยู่นั่น นั่น คือไฟ
โอ้ย เฮาบ่เห็น
ตัวใหญ่อยู่
ใหญ่เติบ
เฮาแล่น
ดวงมันถึงขาดแต่ว่าสิเนาะ
กูกำลังสิย่างล่ะมา ไคแต่มันไปไต่อันกาบดอกไม้แห้งก็ว่า กูก็แนมหาหมาก็บ่เห็น ก็ไฟก็บ่มี มันมืดๆ เนาะ ก็เลยไปผัดเลื่อยดำๆ มา หัวกูก็แล่น ก็ฮ้องกากๆ แล้วกู
มาทางนี้บ่จัก
แล่น
เห็นอยู่
ไปทางไหนลูกพี่ๆ เอ้า มันคืออ้อมไปอ้อมมาอยู่สู มันใหญ่หรือมันยาวหรือมันหลายโตจังนี่สู
มาสิเลย
ไม่แล่นนะแม่
เอ้า ตะกี้มันอยู่ว่างปุ๊
มันก็เลื่อยมา คนเบิ่งมัน มันก็เลื่อยไปเลื่อยมา
มันปลุกแสงไฟ
งูทำทานบ่ งูทำทานตอนนั้นใหญ่กว่ากกมะเขียบอีกว่ะ
ไปเปิดไดนั่นให้กูหน่อยตุ้ย
อยู่ไส
วันนี้ได้อยู่นะ
ตกใจเลยค่ะ คือเห็นไพ่ตะโปงยังบ่มาอยู่บ่ งูพี่น้องเอ้ยตัวบ่ใหญ่นะ ก็บ่ใหญ่ปานใดดอก หนักเพชรฆาตมาเลย ไวๆ พูนพูนพูนอยู่เงากล้วยพูน อ้าวก็เรียกว่าตะโปงเพชรฆาตตาเดียวนี่บ่ ห่วยเห็นงูอยู่เตียน่ะ
ไปแล้ว เราไป
พูนนะเว้ยบุ้มพูน
ข้างนอก
เออเห็นงูเห็นแง่วอยู่บ่สนะบ่
แล้ว
ผมจะไปเห็นเป็นลายทองถ้าไปแห่งตาเดียวอยู่
บ่ได้มันสังหารเด้อเที่ยจริง
ไปจังหารเขี่ยถิ่มบ่ นึกว่าสังหาร โอ้ยบุ้มเอ้ย ได้หนักปราบตาเดียว เห็นงูอยู่บ่เด้
มาไม่สั่งแท้ เด้นี่นี่เอาท่อนี่นี่
ปวบแล้วนี่ก็ได้
คือบ่ไปปลุกตะปงซะ
ไปแล้ว
เห็นอยู่บ่
ตะปงไปใส่
นี่ในอีเกิ้งไผนี่
บ่เห็นเด้อ
ผู้งูอยู่ใน
อืมเอา
แม่นบ่แม่นงูบ่อ้อยบ่
อืม
โอ้ยยังงูทำท่าน การขาวการดำ
สังหารแบบนี้ว่า
นี่นะท่อนี่ท่อนี่ตัวมันยาวนี่
บ่
เคลียร์ออกผู้หูท่ออยู่ทางไหนก็มีออกแม่มากี้
ควาย
ห่วย
มีแต่แหลนกับแหลนให้เดียวนี่นะ มีแต่ผ้าแหลนก็ผ้าแหลนหึ
มาแต่แม่มันสิน้ำให้
ไม่ยังอะนะ
ไม่ใช่ว่าสิบ่
ในแซ่บ ในแซ่บว่าสิขีดซื่อๆบ่มีสัจจะในหมู่โจร
คนเพื่อนกลมๆเนาะ
เออวิธีไหลของเราเนาะ
เข้าไปเด้อเข้าไปเด้อ
โอ้ยยังบ่ตาย
ว้าวโถ่ โอ้ตัวใหญ่ดูกันยัง
เอ๊ะเอ๊ะ
มันโดดแล้วใช่ไหม
บ่ได้หาเนาะ
เออเออระวังเด้อแผงกระตาดีอยู่
ตาเดียวจวด
ไม่ทำไมฉันสั่น
มึงไป
จะเห็นหยัง
ฮะ
จะเห็นหยังอยู่
โอ้ยโอ้ย
เป็นหยัง
เราเห็นหยังอะนะ
เป็นหยังกะหยัง
เราจะไปปล่อยบ่ บ่หาลุง
ขวกมาใส่ดูฮะ
งูหยังไง
โอ้ย โอ้ยมันถอย
งูทำท่ามันสีหยังจ้ะ
มันบอกอ้อย
เมื่อเฮา
งูทำท่ามันเป็นแบบได้จังงูทำท่า
การเมืองการข่าว
อู้ก็อันเดียวกันนั่นแหละ
กะการดำการขาวเลยนี่จะถือว่าการหยัง
มันการเรื่องเลยจ้ะ
งูทำท่าน่ะการหยังการหยังก็ งูทำท่าก็ได้ว่าการขาว
โอ้ยไม่
แม่นยังในหัวนั่น
โอ้ยงูเขียวยอดในหัวมึงนี่
แล่น
เก็บดอกไม้ของกู เธอจะไปบูชา
อุตส่าห์ถึงหัวบ่
ใช่แต่มันบ่เลื่อยมาตอนกูเก็บดอกไม้เนาะกับเขาตีนกูเนี่ยโอ้ยตายเลยกูไม่ได้เห็นหุ่งแต่มึงเบิ่งลองปิดไฟไหม
อืม
ปิดนั่นปิดด้วยไฟ นี่เด้กูก็ย่างมันคั่วคั่ว
มันก็บ่เห็นเลยเนาะ
คั่วคั่วกูแนมหามาก็บ่เห็นกูก็ได้เห็นแต่เสียงงูแล้วทำไปขวกเหงาปานนี่แหละจ้ะ กูก็แล่นด้วยนะกูก็
ก็แล่น
มึงบ่ได้ยินเสียงกูห้องอยู่เลย
ได้ยินอยู่คือจะเอิ้นมาดูอีกับปานนี้
ตาย ใช่แต่กูอภัยอาคมลงไปเยี่ยงเลยมานั่งเห็นมันไปกำลังเลื่อยไปหอดนะ มันไปสะอาด
ยังบ่นอนพี่น้องเอ้ยหลังจากมาแต่เฮือนแม่ติ เฮือนเฮาก็ยังแมงมุมเขาดีดีพี่น้องแมงมุมตัวใหญ่ๆนะ บางเทื่อนะเขากลางคืนนะคะแต่ละซองโต แมงมุมขนใหญ่ๆนะพี่น้อง มันเป็นผิดเด้เนาะ โอ้ยต้นไม้นะ ยับใหญ่หันยับใหญ่หนีอยู่พี่น้อง อย่าเป็นเสียชีวิต เอาพี่น้องให้จะได้ล่าขี่ไปเพียงสำนี พอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ส้มขอบคุญขอบคุณที่ บ่ขาหมดโฆษณาเด้อจ้า เด้อแหละ จูดยังเด้ทางนั้นพูแดงหุ่นๆอยู่